พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปที่เรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูเลยดูที่สไลด์พร้อมๆกันเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ วันนี้เราจะทำอะไร
การประดิษฐ์ของใช้และของตกแต่งจากใบตองการประดิษฐ์กระทงสี่มุม
เราจะประดิษฐ์กระทงสี่มุมนะคะเรียนดูก่อนว่า ทำไมเราถึงจะต้องประดิษฐ์ กระทงสี่มุมกันนะเรียนดูนะคะใบตองก่อนอื่นเลยใบตองเป็นส่วนประกอบหนึ่งของต้นกล้วยใช่ไหมคะเหมือนที่คุณครูบอกเอาไว้และสามารถหาได้ ในท้องถิ่นทุกๆท้องถิ่นเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกใช่ไหมลูกภาคใดๆก็มีสามารถปลูกต้นกล้วยได้นะคะแล้วประโยชน์ของใบตองก็มีตั้งมากมายนะคะหลายอย่างใช้ทำอะไรได้บ้างดูสิคะ
ห่อขนม
เหมือนที่เพื่อนบอกว่าใช้ห่อขนม ทำเป็นภาชนะใส่อาหารคาวหวาน และยังทำอีกเป็นกระทงใส่อะไรคะ
ดอกไม้สด
ใส่ดอกไม้สดเราสามารถนำมาประดิษฐ์รูปทรงต่างๆมากมายเลยนะคะแล้วก็พัฒนาเป็นงานศิลปะ ซึ่งถ้าเราเห็นงานใบตองแล้วทำให้เรารู้เลยว่างานใบตองนี้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศอะไร
ไทย
ประเทศอะไรคะลูกเป็นเอกลักษณ์ของไทยเรานี่เองใช่ไหมคะ งานใบตองนั้นนำมาทำได้มากมายเลย เช่นอะไรบ้างเอ่ย บายศรี นักเรียนรู้จักบายศรีไหมคะ รู้จักไหมลูก บายศรีไม่รู้จักให้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเฉลยแล้วกระทงลอย กระทงลอยก็คืออะไรคะ ก็คือลอยกระทง ใช่ป่ะเราพูดให้มันสลับกันหน่อย กระทงไปลอยน้ำนั่นแหละก็คือกระทงลอยใช่ไหมคะ ถาดใส่อาหาร ใครเคยเห็นบ้างถาดใส่อาหาร เคยเห็นเปล่าไม่เคยเห็นเดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมคะ เห็นส่วนที่เป็นแหลมๆไหมที่เป็นกรวยแล้วก็มีดอกไม้อยู่เห็นไหมคะลูก
เอ็ดค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรภาพนี้
บายสี่
อะไรคะลูก
บาย
เรียกว่าบายศรี แล้วก็ดู กระทง อันบนเห็นไหมคะที่เป็นใบตองกลมๆอันนี้แหละที่เขาเรียกว่ากระทงสี่มุม นี่สี่มุมนี่แหละที่เราจะทำกันนะคะส่วนอีกภาพหนึ่งใช้ทำอะไร ใส่เป็นอะไร ใส่อาหารส่วนภาพล่างเลยที่เขาประดิษฐ์ตกแต่งให้สวยงามเห็นไหมคะเขาจับจีบแล้วก็เย็บอันนี้แหละเขาเรียกว่า ถาดอาหาร ใช่ไหมคะเราก็เอามาประดิษฐ์ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ใส่อาหารลงไปทำให้อาหารนั้นเป็นยังไงคะ น่ารับประทานยิ่งขึ้น อันนี้เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการทำกระทงสี่มุมนั้นทำอย่างไร วิธีทำอย่างไรนักเรียนดูเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ดูให้ดีนะให้นักเรียนตัดใบตองเป็นแผ่นวงกลม จำนวน2แผ่น วางใบตองสลับใบตองกันนะคะ ทำไมเราต้องวางสลับกันทราบไหมคะ กันอะไร สาเหตุที่เราต้องวางใบตองสลับกันเพราะว่ากันอะไรคะกันขาดกันใบตองขาดเมื่อได้ใบตอง สองแผ่นรวมกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เขาบอกว่าให้จับริมใบตองนะคะที่ซ้อนทบกันนั้น ทำมุมลึกประมาณ1 ใน 3ของความกว้างของใบตอง แล้วเราก็ใช้อะไรคะ ไม้กลัด รู้จักไม้กัดไหม ไม้กัดนะคะใช้ไม้กัดกัดลงไป เห็นไหมคะใช้วงกลมแล้วเราก็กัดลงไป จับมุม ต่อจากนั้นนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จับมุมที่ตรงกันข้าม เมื่อได้มุมที่หนึ่งแล้วเราจับตรงกันข้ามกันแล้วก็ใช้ไม้กัดกัด ด้านในของใบตองอีกเหมือนเดิม ตอนนี้ได้กี่มุมแล้ว กี่มุมแล้วคะ2มุมแล้วใช่ไหมคะ และต่อไป อีกเราก็กัดมุมที่เหลือที่3และ4กัดมุมที่3และก็4นะคะ ให้ตรงกันข้ามกันเหมือนกันเหมือนกัน1และ2เห็นนะคะอันนี้ครบหรือยัง ครบกี่มุมแล้ว ครบ4มุมแล้วนะคะอันนี้ที่คุณครูให้เด็กๆดูนะคะอันนี้ก็คือกระทง4มุมอย่างกลมเพราะว่าเราตัดเป็นรูปอะไรคะ วงกลมส่วนอีกแบบหนึ่ง นะคะมีแบบที่2แบบที่2จะเป็น รูปทรง เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้ง่ายไม่ยากเลยเด็กๆนะแบบนี้เขาจะบอกว่าให้เราเช็ดใบตองแล้วก็ฉีกใบตองนะคะขนาดตามที่เราต้องการนะ2ชิ้นเหมือนกันเหมือนกับวงกลมเลยวงกลมเราก็ใช้กี่ชิ้น2ชิ้นนะคะสี่เหลี่ยมเราก็ใช้2ชิ้นเหมือนกัน เห็นไหมคะ จากนั้น นะคะให้นักเรียนวาง ใบตอง ซ้อนกันนะคะแล้วก็ให้เส้นนั้นตรงกันข้ามกันไม่ให้ไปทางเดียวกัน วางซ้อนกันเลย มันจะได้รูปทรงอะไรคะ รูปอะไรลูก เมื่อวางซ้อนกันแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกมานะคะใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกก็จะได้เป็นรูปอะไรคะสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อจากนั้นเมื่อนักเรียนได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะคะ ให้นักเรียนจับมุม ตรงกลางเห็นไหมคะระหว่างปลายยอดแหลมสองข้างให้จับมุมตรงกลางเอาไว้ พับเข้ามาเหมือนกับ ใบตองวงกลมเมื่อกี้นี่เลยทรงวงกลมเลยแล้วเราก็ใช้อะไรคะ ไม้กัดกัด เหมือนกันเลยแล้วต่อจากนั้น เมื่อกัดแล้วก็จะได้หนึ่งมุมใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทำให้ครบจนครบทั้งกี่มุม วางกลางทั้งสี่มุมเลย เห็นไหมคะยากไหม ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้นักเรียนดูด้วยเด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาหรือเปล่า เตรียมมาหรือเปล่าคะ เตรียมมาอุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรคะ มีใบตองนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกัน มีใบตองแล้วก็มีอะไรอีก ฮะเราไม่ใช้แม็กเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าทำไมเราถึงไม่ใช้แม็ก ทำไมเราถึงไม่ใช้แม็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน นะคะอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดู อุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้อะไรคะ อะไรคะลูก ไม้กลัด ใช่ไหมคะมีไม้กลัดแล้วมีอะไร มีใบตอง ใช่ไหมคะมีไม้กลัดใบตองเอ๊ะทำไมคุณครูถึงมีถ้วยมาด้วยทราบไหมคะเพราะอะไร เราเอาไว้ทำอะไรคะถ้วย เอาไว้ทำอะไรลูก ดูก่อนค่ะเอาไว้ทำอะไรคะถ้วยเอาไว้เป็นแบบใช่ไหมคะแบบของกระทงที่เป็นรูปวงกลมนะคะแล้วก็คุณครูให้นำผ้าขี้ริ้วมาด้วยเอามาทำอะไร เอามาทำอะไรคะ เช็ดใบตองนั่นเองนะคะ จากนั้นนักเรียนดู เวลาเราเช็ดใบตองนะคะ เวลาเราเช็ดใบตองนักเรียนดูก่อนนะคะว่า เราเช็ดทางด้านไหน นักเรียนดูก่อนว่าเห็นริ้วของใบตองไหมคะ เห็นเส้นริ้วของใบตองไหม เห็นไหมคะลูกมันเป็นเส้นใช่ไหมคะเวลาที่เด็กๆเช็ด